สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กันใน map Fisch ครับผมก็ในอัปเดตที่ผ่านมาเนี้ยท่านผู้ชมมันมีเบ็ดนะครับผมที่ถูก nerf buff เป็นจำนวนมากเลยท่านผู้ชมหลายเบ็ดมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาโอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็ขอฝากเสื้อนักตกปลาไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็เชิญได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะพี่ทราบแล้วว่าเงินที่แบบอยู่ดีๆมันเด้งขึ้นมาในตัวเราเนี่ยมันมาจากไหนท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมนี่ครับ Black Market Refund นะครับก็คือของที่เราซื้อจาก Black Market มาเนี่ย อันไหนมันราคาเกินไปเนี่ย เวอร์ไปเขาก็ refund คืนมาให้เราท่านผู้ชม ตอนนี้พี่ได้คืนมาที่ 151 ล้านท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้พี่เหลืออยู่ประมาณ 2,000 ล้านเองเนาะ ตอนนี้ได้เพิ่มมาอีกครับ เป็นอะไรที่โอเคเลย <laughs> โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าเบ็ดไหนมัน nerf buff อะไรกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับก็เป็นข้อมูลจากทาง Fish Wiki นะครับ Official นะครับ Fish Wiki Official ก็วันนี้จะเป็นเรื่องเบ็ดท่านผู้ชม ก็เบ็ดแรกท่านผู้ชมเบ็ด Fast Rod นะครับผม ตัวนี้ถูก ปรับราคาเนาะจาก 4,500 เป็น 4,000 ครับผม เบ็ด Long Rod นะครับผมจาก 4,500 เป็น 3,000 เนาะอันนี้ก็คือลดราคาเบ็ดให้เรานะครับ เบ็ด Lucky Rod นะครับผมจาก 5,250 เป็น 4,500 นะครับผม เบ็ดพลาสติกนะครับผมลดราคานะครับจาก 900 เหลือ 750 เบ็ด Stone Rod นะครับผมจาก 3,000 นะครับเหลือ 2,000 เบ็ด Fortune นะครับผมปรับราคานะครับผมจาก 12,750 เหลืออยู่ที่ 11,000 ครับ แล้วก็เบ็ด Fungus นะครับ Fungus อ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านผิดเนาะเบ็ดตัวนี้ปรับ passive ท่านผู้ชมจากบวกโชค 20 เป็นโชค 50ท่านผู้ชม อันนี้เบ็ดเห็ดไหม เบ็ดเชื้อรา จริงด้วยท่านผู้ชมเบ็ดเห็ดนะครับ อันนี้ต้องทำ quest ส่งจระเข้เนาะ ท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นเบ็ดแมกมาท่านผู้ชมเบ็ด quest เหมือนกันนะครับผม เบ็ดนี้จะเปลี่ยนไอตัว ability นะครับ เปลี่ยน passive จาก10%มีโอกาสได้กลายพันธุ์ Ashen นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นมีโอกาส 35%ที่จะติดกลายพันธุ์ Ember นะ ไอตัวกลายพันธุ์ Ember เนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นกลายพันธุ์ที่เราต้องทำตกคาทอลิกใช่ไหม เอาคาทอลิกเนี่ยไปทำให้ติดกลายพันธุ์นี้แล้วก็ไปกระทบเปลือกใช่ไหม แล้วก็เอาไปเปิดตัวลิเวทานท่านผู้ชม โอกาส 35% เลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ต่อไปท่านผู้ชมก็เป็นเบ็ด Nocturnal นะครับ Nocturnal เบ็ดอะไรวะ <laughs> ชื่อไม่คุ้นเลย อ๋อ เบ็ดนี้ขายที่ Vertigo ท่านผู้ชม เบ็ด Nocturnal นะครับ เบ็ดนี้ buff speed ท่านผู้ชม buff root speed เนาะจากลบ 10% นะครับผมเป็น เพิ่มเป็น 50% ท่านผู้ชม แล้วก็ เบ็ด Precision นะท่านผู้ชม อันนี้ปรับราคาเนาะ เฮ้ย เบ็ด Precision ฟรีเลยเหรอ อันนี้เป็นเบ็ดอะไรอะเบ็ด craft ปะ จาก 500 เหลือ 0 แป๊บนึงนะครับ เบ็ดนี้ขายที่ Ancient เหรอ Ancient ท่านผู้ชม Location Ancient นะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมเบ็ดฟรี <laughs> จาก500เหลือ0 บาทนะครับผม โอ้ยเบ็ดฟรีเบ็ดฟรีท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเบ็ด lapis นะครับผมเบ็ดนี้ปรับราคาจาก 14,000 เหลือ 12,000 ครับแล้วก็ buff นะ buff น้ำหนัก max กิโลนะจาก700เป็น800ท่านผู้ชม ไอเบ็ดอะไรเนี่ยดูหน่อย อ๋อเบ็ดนี้ขายที่ Lost List Bay นะครับ ต่อไปท่านผู้ชมก็เป็นเบ็ด Depth Seeker นะครับเบ็ดนี้ปรับ passive บวก 5% progress speed ท่านผู้ชม บวก progress speed 5% ครับต่อไปก็เป็นเบ็ด Phoenix นะครับผมเบ็ดนี้ปรับให้ติดกลายพันธุ์ท่านผู้ชม เป็นกลายพันธุ์ Solar Blade นะครับ โอกาส 10% ที่จะติดกลายพันธุ์ Solar Blade เนาะโอเคเลยนะแจ๋ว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  <laughs> ถ้าเปิดไอตัวสุริยุปราคาด้วยก็น่าจะเป็นโอกาสติดประมาณ 20% ท่านผู้ชม ดีเลยนะครับดีเลยไอเบ็ดอันเก่าอ่ะพี่จำชื่อมันไม่ได้ละมันมีโอกาสติดไอตัว Solar Blade แต่มันหาไม่ได้แล้วเขาก็เลย โยกตัว ไอกลายพันธุ์ตัวนี้นะครับมาให้เบ็ด Phoenix นะครับเบ็ด Phoenix ก็ซื้อที่เกาะตัว Ancient นะครับ ไอตรงจุดขายโทเทมเลย นี่ครับเกาะ Ancient ต่อไปก็เป็นเบ็ดสคูวี่ท่านผู้ชมตัวนี้ buff passive กลายพันธุ์ท่านผู้ชม buff passive กลายพันธุ์มีโอกาสตกไอตัว Greedy นะครับกลายพันธุ์ Greedy เนี่ยอยู่ที่13เป็น 15% ท่านผู้ชม จาก 13 เป็น 15% แล้วก็ไอเบ็ด Mythical เนาะเบ็ดนี้ก็มากับเรือพ่อค้าเล่เนาะตัวนี้ปรับความยืดหยุ่นท่านผู้ชมจาก 0.05 เป็น 15 ครับผมแล้วก็ max กิโลนะครับผมจาก 2,000 เป็น 2,500 แล้วก็เบ็ด King Rod นะครับผมเบ็ดนี้รู้สึกว่าอยู่ในถ้ำที่เราทำการ enchant เนี่ยเนาะ เบ็ดนี้ปรับ root speed ท่านผู้ชม ความเร็วในการดึงปลาขึ้นจากน้ำเนาะจาก 25% เป็น 30% ครับผมต่อไปก็เป็นเบ็ดแครอทท่านผู้ชมตัวนี้ แก้ไข quest ท่านผู้ชมเราต้องเคลียร์อัลบั้มปลาในบ่อแครอทก่อนท่านผู้ชม บ่อแครอทเนี่ยอัลบั้มปลาต้องเต็มก่อนเนาะเราถึงจะสามารถซื้อเบ็ดแครอทได้นะครับผมแล้วก็ rework passive ท่านผู้ชม ก็ปรับโอกาส ติดกลายพันธุ์แครอทท่านผู้ชมจาก 5 เป็น 15% ครับ ติดกลายพันธุ์แครอทจาก 5 เป็น 15 แล้วก็โอกาสเกิดบ่อแครอทท่านผู้ชมจาก 5% เป็น 10% นะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการเกิดบ่อแครอทเนี่ยจาก 45 วิเป็น 30 วิอันนี้ nerf ครับอันนี้ nerf อันนี้ buff โอเคก็จบบ่อแครอทต่อไปก็เป็นเบ็ด Great Dreamer นะครับผมเบ็ดคัตทูลูนั่นเองนะนี่ปรับราคาท่านผู้ชมจาก 500,000 เหลือ 700,000 นะครับนี่ครับเบ็ดคัตทูลู ขายอยู่ที่เกาะคำสาปเนาะ ต้องรีวันให้เป็นกลางคืนแล้วก็เป็นหมอกครับผู้ชมถึงจะสามารถซื้อเบ็ดนี้ได้นะครับมันจะมีเกาะลึกลับออกมา แล้วก็เบ็ด Resourceful ใช่ไหม Resourceful ก็เบ็ดนี้นะครับเอาถูก nerf เฮ้ยเบ็ด Resourceful ท่านผู้ชมจากราคา 15,000 เหลือ0 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบ็ดฟรีที่จำกัดเลเวลนะครับ ก็ตัวนี้จำกัดเลเวลอยู่ที่150เหลือแค่50นะครับ Resourceful แล้วก็ เบ็ด Riptide นะครับ เบ็ด Riptide ตัวนี้จากราคา 40,000 เหลือฟรีนะครับผมแล้วก็เลเวล30 ซื้อได้นะจากปกติเลเวล125นะครับ แล้วก็เบ็ด Season Rod ท่านผู้ชมเบ็ดนี้นะครับผม จากราคา 35,000 เหลือ 0 บาท แล้วก็จำกัดเลเวลอยู่ที่40นะครับเลเวล40 ซื้อได้แล้วก็เบ็ด Volcanic นะครับเบ็ด Volcanic คุ้นๆอยู่นะซื้อที่ไหนดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ซื้อที่ Volcanic ครับ ก็เบ็ดนี้นะครับผม nerf ราคาเนาะจาก 400,000 เหลือ 250,000 ครับผม เบ็ด Voyager นะครับผมเบ็ดนี้ nerf ราคาจาก 30,000 นะครับเหลือ 0 บาทนะครับแล้วก็ตัวจำกัดเลเวลเนี่ยจาก 100 เหลือ 80 นะครับเบ็ด Wisdom นะครับเบ็ดฟาร์มเลเวลดีสมัยก่อนเนาะ ไอเบ็ดตัวนี้นะครับ นี่เมื่อก่อนฟาร์มเลเวลดีมากนิยมใช้เบ็ดนี้กันนะครับ ตัวนี้มัน nerf ราคาจาก 50,000 นะครับผมเหลือ 0 แล้วก็จำกัดเลเวลจาก 100 นะครับเหลือ 80 นะครับแล้วก็เบ็ด Abyssal Rod นะครับ เบ็ดนี้ ลดราคานะครับจาก 1 ล้านเหลือ 850,000 ท่านผู้ชมแล้วก็ จาก ที่ไม่จำกัดเลเวลเนาะจากเลเวล0เนี่ยเพิ่มมาเป็นเลเวล170ครับผม เบ็ด Abyssal เบ็ดนี้ครับ อ่ะต่อไปท่านผู้ชม Lost of the Depth นะครับ Lost of the Depth อุ้ยเบ็ดนี้เบ็ดเทพนะแล้วรูปมันไปไหนอะ เบ็ดนี้เบ็ดเทพสมัยก่อนเลยเนาะตัวนี้ปรับ passive ท่านผู้ชมปรับกลายพันธุ์ให้ผีเนี่ยมันจับปลาขึ้นมาแล้วติดกลายพันธุ์ Abyssal ขึ้นมานะครับต่อไปก็เป็นเบ็ด Scarlet นะครับเบ็ดนี้รู้สึกว่าจะอยู่ถ้ำแดงมั้งเบ็ดนี้นะครับผมปรับราคาจาก 200,000 เป็น 180,000 นะครับ เบ็ด Scarlet นี่จริงด้วย Crimson ถ้ำ Crimson ต่อไปก็เป็นเบ็ด Boom Ball นะครับ The Boom Ball ใช่ไหม มองไม่ค่อยเห็นใช่ครับผม เบ็ดนี้นะผมปรับราคาจาก1 ล้านเหลือ 50,000 เองเหรอ เอ้ยลดแบบ ลดเยอะเวอร์เลยท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นเบ็ด The Lost นะครับ The Lost Lot เบ็ดอะไร The Lost Lot ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เบ็ดนี้เหรอ ขายที่เกาะ Ancient นะครับเบ็ดนี้นะครับก็ลดราคาจาก 50,000 เป็น0 บาทนะครับผม เลเวลที่สามารถไปเอาได้นะครับจาก150เหลือ100นะครับแล้วก็เบ็ด Toxic นะครับเบ็ด Toxic รู้สึกเบ็ดนี้ต้อง craft ใช่ไหม จากไอตัวนี้ nerf ท่านผู้ชม ตัวนี้ nerf ครับ nerf max กิโลนะจาก Infinity เหลืออยู่แค่ 100,000 นะครับ แล้วก็ เบ็ดไววีเวอร์ <laughs> ใช่ไหม อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมดูก่อนว่าเบ็ดอะไร ไม่มีรูปด้วย เบ็ดไววีเวอร์เบ็ดนี้นะครับ nerf น้ำหนักเนาะจาก Infinity เหลือ 50,000 นะครับแล้วก็เบ็ด Challenger Rod นะครับผมเบ็ดนี้นะครับ ลดราคาจาก 2,500,000 เหลืออยู่ที่ 750,000 นะผู้ชม แล้วก็ไอตัวเลเวลเนี่ยจากเลเวล0นะครับผม จำกัดที่เลเวล110นะครับแล้วก็เบ็ด Great Lot of Orca นะครับ Great Lot of Oscar ก็เบ็ดนี้ก็เป็นเบ็ดฟาร์มเลเวลที่ดีนะ ปัจจุบันใช่ไหม เบ็ดนี้นะครับผม nerf ราคาจาก 5 ล้านเหลืออยู่ที่2ล้าน5ท่านผู้ชม แล้วก็จำกัดเลเวลแล้วนะครับ เมื่อก่อนเลเวล0เนาะใครมีตัง5ล้านเลเวล0เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้แต่ตอนเนี้ย จำกัดแล้วนะครับเลเวล250 ถึงจะสามารถซื้อเบ็ดนี้ได้นะท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นเบ็ด Heaven เบ็ด Heaven นะผู้ชม ก็เบ็ดนี้จากราคา 2,750,000 เหลือ 1,750,000 ครับผม แล้วก็จากเลเวล0นะครับทำได้ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเลเวล220 ถึงจะสามารถทำได้ครับผม ต่อไปก็เป็นเบ็ดคาเคนนะครับผม nerf ราคาจาก 1,333,000 เป็น 950,000 ครับผม จากเลเวลนะครับผม0จำกัดไว้ที่เลเวล180 ครับ ถึงจะสามารถทำได้ ต่อไปเป็นเบ็ดลิเวทานนะผู้ชม เบ็ดนี้ nerf ราคาอย่างเดียวนะครับผม nerf ราคาลงมาจาก 1 ล้านเหลือ 350,000ครับผม ต่อไปก็เป็นเบ็ดลูมิเนเซนนะครับผม เบ็ดนี้นะครับลดราคาจาก1,500,000เหลือ 1 ล้านครับผม แล้วก็ nerf แท่งควบคุมเหรอ อ๋อใช่ nerf จริงๆด้วยจาก 0.18 เป็น 0.1 นะผู้ชม แล้วก็ buff ความยืดหยุ่นนะครับจาก 10 เป็น 12 นะครับ <laughs> buff ซะน่ารักเชียว แล้วก็ไอตัว passive เนี่ย nerf นะครับ บวก 3.3 เป็นบวก 2 นะครับ สำหรับไอตัว progress speed นะครับ ต่อไปท่านผู้ชมก็เป็นเบ็ดโนไลนะครับ buff passive นะครับ passive ฟันปลา ปกติฟันเนี่ยเด้งแค่ 2%ตอนนี้เป็นเด้ง 6%แล้วนะครับ progress speed อะ ถ้ามันฟันปลาเนาะ ต่อไปก็เป็นเบ็ดโพไซดอนท่านผู้ชมตัวนี้ nerf ราคานะครับจาก 1,555,000 เป็น 700,000 ครับผม แล้วก็จำกัดเลเวลนะครับผมจาก0นะครับเป็น 100 แล้วก็เบ็ดเทมเพลตนะครับ เบ็ดนี้ nerf ราคาจาก 1,850,000 เป็น 500,000 ครับผม แล้วก็ fix level นะครับผมจาก0ตอนนี้เป็น 80 เบ็ดซุดท่านผู้ชมจากราคา 2,700,000 นะครับผม เหลืออยู่ที่ 850,000 ครับ แล้วก็เลเวลนะครับผม fix เนาะจาก0เป็น 150 นะครับผมจำกัด 150 ถึงจะซื้อได้ เบ็ดคริสตัลท่านผู้ชม จากราคา 100,000 เหลือ 0 บาทท่านผู้ชม แล้วก็เลเวล 800 สามารถไปรับได้นะครับผม สามารถเอาไปทำได้ แล้วก็ไอตัวนี้ passive นะ passive rework เนาะ ไอตัวเนี้ย passive จะทำงานตอนตกปลา 50 ตัว ลดเหลือ 15 ตัวท่านผู้ชม แล้วก็ระยะเวลาในการเกิด passive เนี่ย จาก 15 เป็น 2 นาทีท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ครับ เพิ่มโชคนะครับจาก 80 เป็น 100 แล้วก็โบนัส loot speed ท่านผู้ชม จาก 20 นะผมเป็น 60 แล้วก็ boost EXP ท่านผู้ชม boost EXP นะครับจาก 30% เป็น 50% เนาะตอน passive มาทำงานนะ อันนี้ช่วง passive นะครับ ช่วง passive ของเบ็ดนี้ทำงาน แล้วก็เบ็ดเซลูเลียนนะครับผม เบ็ดเซลูเลียน เบ็ดนี้จากราคา 5 ล้านเหลืออยู่ที่ 800,000ท่านผู้ชม แล้วก็จำกัดเลเวลเนาะจากเลเวล0นะครับ ตอนนี้เลเวล400 ถึงจะสามารถซื้อได้ แล้วก็เบ็ดนี้นะครับผมเพิ่ม passive กลายพันธุ์ท่านผู้ชมกลายพันธุ์โนวาเนาะโอกาสตกติดโนวาเนี่ยอยู่ที่ 15% โนวานี่ก็เอาไว้ ตกปลาเนาะไว้เสกไอตัวลิเวทานนะครับ แล้วก็เบ็ดอะไรดักซุยดักซุย <laughs> เบ็ดกีตาร์ดำนะผู้ชมเบ็ดนี้นะผมลดราคาจาก7ล้านเหลือ500,000นะผู้ชม แล้วก็ต่อไปเป็นเบ็ด Lord of the Eternal King นะครับ เบ็ดนี้ลดราคาจาก 250,000เหลือ0บาทครับผมแล้วก็ ลดเลเวลนะที่สามารถทำได้จาก650เหลือ400ครับ เบ็ด Lord of the Forgotten Fang นะครับผมเบ็ดนี้ลดราคาจาก 300,000เหลือ0บาทนะครับผมเลเวล750นะครับลดเหลือ700แล้วก็ปรับปรุง passive ของเบ็ดนะผู้ชมก็มีโอกาส 25% นะผู้ชมที่จะติดกลายพันธุ์ Tidal นะครับติดกลายพันธุ์ Tidal แล้วก็เพิ่มขนาดปลาท่านผู้ชมอันนี้ buff นะครับจาก 15-20 เป็น 25-50 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าไอตัวฉลามมันออกเนี่ย จะติดกลายพันธุ์ตัวนี้เลยติดกลายพันธุ์ Tidal เลยนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะมันจะมี passive ที่ว่าเรียกฉลามเนาะแล้วก็ต่อไปท่านผู้ชมเบ็ด Wicked Fang นะครับผมเบ็ดนี้ปรับราคาแล้วจาก2.9 ล้านเป็น 400,000 นะครับผมแล้วก็จำกัดเลเวลนะไว้ที่300นะครับ ตัวนี้มีโอกาสติดกลายพันธุ์ Solar Blade ถึง 30% แล้วผู้ชม เพิ่ม Ability นะครับ เพิ่ม Ability Passive นะครับติดกลายพันธุ์ 30% เลยเหรอ Solar Blade มันมีอีกอันนึงนะที่ติดกลายพันธุ์ Solar Blade เหมือนกัน เบ็ดอะไรนะนี่ท่านผู้ชมเบ็ด Phoenix อันนี้แค่10นะครับ อันนี้ปรับเป็นเท่าไหร่ปรับเป็น 30% อันนี้มันเบ็ดอะไรอ่ะอ๋อ เบ็ดในถ้ำ Crimson นะผู้ชม เบ็ดถ้ำแดงนะครับ โอเค 30% เลยนะถือว่าเยอะนะครับผม ต่อไปก็เป็นเบ็ดอีโดรอนนะผู้ชมตอนนี้จากราคา5ล้านเนาะลดเหลืออยู่ที่2ล้านนะครับผมแล้วก็จากเลเวล0ตอนนี้เหลือเลเวล350เนาะที่สามารถทำได้นะครับต่อไปก็เป็นเบ็ด Ethereal Prism Rod นะครับผมเบ็ดนี้จาก15ล้านเหลือแค่3ล้าน5แล้วก็เลเวลนะครับผมจาก0เหลือ250นะครับต่อไปก็เป็นเบ็ด Evil ท่านผู้ชม เบ็ด Evil ตัวนี้จาก20ล้านนะครับลดเหลือ2ล้านก่อนหน้านี้ทำฟรีนะ แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น20ล้านแล้วก็ลดลงมาเหลือ2ล้านต่อไปก็เป็นเบ็ด Rod of the Zenith นะครับผมจาก10ล้านเหลือล้าน5นะผู้ชมแล้วก็จากเลเวล0เป็นเลเวล150นะครับต่อไปก็เป็นเบ็ด Spirit Binder นะครับตัวนี้จากราคา800,000เหลือ500,000นะครับผมแล้วก็จากเลเวล900เหลือ850นะครับแล้วก็ passive นะครับ buff passive ตัวนี้จากโอกาสติดกลายพันธุ์สปิริตเนี่ยจาก 15% เป็น 25% ครับผมแล้วก็โอกาสติดปลาหายากเนี่ยจาก 2% เป็น 5% ครับแล้วก็เบ็ดลูอินอัสนะครับผมเบ็ดดาบแดงจากราคา30ล้านเหลืออยู่ที่5ล้านเองถูกมากแล้วก็จากเลเวลพันเนาะทำได้ตอนเลเวลพันเหลือเลเวล500นะครับผมแล้วก็เบ็ด Y Elemental นะครับผมบิน Elemental ก็จากเลเวล0ที่ทำได้ตอนนี้เพิ่มเป็นเลเวล800นะครับแล้วก็เป็นเบ็ดไทฮาร์ดนะครับ เบ็ดไทฮาร์ดตอนนี้จากราคา 1,000 ล้านเหลืออยู่ที่100ล้านนะผู้ชม แล้วก็ตัวเลเวลนะครับผมจาก150เหลือแค่100เท่านั้นนะครับผม แล้วก็เบ็ด Cinder Block Lot ท่านผู้ชมตอนนี้เอามาขายแล้วเนาะ ในราคา 50,000ท่านผู้ชมสามารถซื้อได้ที่นี่ครับผม ซื้อได้ที่ไอตัวหอวิจัยของด็อกเตอร์กิมเมอร์ฟิน เฮ้ยตอนแรกอันนี้เบ็ดนี้มันเบ็ดฟรีท่านผู้ชมเลเวล 1,500 ใช่ปะตอนนี้เอามาขายแล้วครับแล้วก็ เบ็ดตัว ดิมเบเกอร์นะครับจากราคา10ล้านเหลืออยู่ที่5ล้านนะท่านผู้ชมแล้วก็เบ็ด random lot เนาะเบ็ดนี้นะผม ก่อนหน้านี้มันเป็นเบ็ดเลเวล 2,000 มาแจกฟรีนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ที่ black market นะครับมันจะสุ่มราคาตั้งแต่1บาทจนถึง 1,000 ล้านนะท่านผู้ชม ก็ random สมชื่อเลยเนาะโอ้โหท่านผู้ชมคลิปนี้ <laughs> นานมากทำนานมากนะก็ขอกำลังใจในการทำคลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วกันเนาะใครกดก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเลยเนาะถ้าคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ